กูรูผู้บุกเบิกอีคอมเมิร์ซและธุรกิจดิจิทัลไทย คุณภาวุธ พงษ์วิทยภานุ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเพลย์โซลูชั่นจำกัด ระบุว่า e-marketplace ในไทยถูกผูกขาดแบบเบ็ดเสร็จ โดยยักษ์ใหญ่จากต่างชาติเพียงไม่กี่ราย การผูกขาดจะส่งผลให้ค่าธรรมเนียมการขายสินค้าเพิ่มขึ้น ผู้ขายจะต้องเผชิญกับการเก็บค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการลงสินค้า ค่าส่วนแบ่งการขาย หรือค่าโฆษณาในแพลตฟอร์มขณะเดียวกันข้อมูลของลูกค้าจะถูกปิดกั้น Marketplace รายใหญ่จะควบคุมข้อมูล ทำให้ผู้ขายไม่สามารถเข้าถึงฐานลูกค้า หรือข้อมูลเชิงลึกได้ง่าย แบรนด์เล็กต้องปรับตัวผู้ค้ารายย่อยจึงควรพิจารณาหลีกเลี่ยงการพึ่งพา Marketplace เพียงด้านเดียว และมองหาช่องทางการขายของตัวเอง
วันนี้เนี่ยการซื้อสินค้าอีคอมเมิร์ซต้องบอกได้เลยว่า แพลตฟอร์มนะครับอย่าง e-marketplace จากต่างชาติเนี่ยเขาเองเข้ามาในตลาดเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาเองก็ใช้เม็ดเงินมหาศาลครับในการที่จะมาลดราคาสินค้า ทำคูปองแจกฟรีนะครับทำคูปองลดราคาสินค้าในช่วงประมาณเกือบ10 ปีที่ผ่านมานะครับใช้เงินเนี่ยเป็นหลายหมื่นล้านบาท ในการทุ่มตลาดเข้าไปนะครับทำให้คนไทยเนี่ยสนใจเข้ามาซื้อสินค้าอีคอมเมิร์ซทีนี้พอมาทุ่มตลาดปุ๊บสิ่งที่มันเกิดผลกระทบคือมันมาฆ่าคนทำอีคอมเมิร์ซคนไทยครับ
อืม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำ taraddotcom มาก่อนก็สู้ยักษ์ใหญ่ไม่ได้ก็ขนมาเป็นหมื่นล้านเราสู้ไม่ได้นะครับฉะนั้น มันคือกลยุทธ์จีนเลยนะครับกลยุทธ์จีนคือมาถึงปุ๊บทุบก่อนเอาราคาถูกๆฆ่าคู่แข่งให้ตาย พอคู่แข่งตายปุ๊บตัวเองก็เริ่มควบคุมตลาดไปแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ในท้องตลาดเนี่ยเห็นว่า มันถูกคุมด้วย Lazada Shopee อาจจะเป็นสิงคโปร์นะครับหรือ TikTok ก็มาจากจีน ฉะนั้นพอคุมได้หมดปุ๊บเนี่ยวันนี้เขาก็เริ่มขึ้นราคาครับ ขึ้นราคาค่าบริการวันนี้ปัจจุบันเนี่ยใครขายของใน
อืม
Marketplace Shopee Lazada TikTok คุณจะรู้เลยว่าค่าบริการเนี่ยขึ้นแทบทุกๆ6 เดือนขึ้นละขึ้นตลอดไม่เคยลงเลยครับวันนี้บางคนขายของใน
อืม อืม
Lazada Shopee TikTok อาจจะโดนค่าคอมมิชชั่นสูงถึงสูงสุดประมาณ 20-30% เลย ซึ่งสูงมากนะครับสูงมากเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
แล้วก็ผูกขาดตั้งแต่แบบขายทีนี้พอตัวเองคุมตั้งแต่ระบบการขายเนี่ย เขาก็เริ่มไปคุมเรื่องการชำระเงินต่อจะสังเกตไหมครับว่าพอชำระเงินปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็อยู่ภายใต้เขาหมด แล้วก็ตอนส่งสินค้าด้วยเหมือนกัน วันนี้เนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่าผูกขาดการส่งสินค้า Shopee เองเปิดบริการ Shopee Express นะครับ Lazada เปิด Lazada Express TikTok เองก็ไปจับมือกับบริษัทจีนเข้ามาส่ง ทุกคนควบคุมระบบขนส่งหมดนะครับทำให้ทำกำไรจากการส่งสินค้าได้และสินค้าที่อยู่ไกลๆนะครับที่ใกล้ๆในประเทศในกรุงเทพเนี่ยเขาส่งเองกำไรก็ส่งเองแต่อันไหนที่มันไกลๆเนี่ยเขาก็ให้ชาวบ้านส่งให้ให้ไปรษณีย์ไทยส่งให้ให้แฟลชส่งให้ตัวเอง ได้หมดไง นั่นคือจุดเด่นของเขาควบคุมแบบยึดแล้วก็แบบเบ็ดเสร็จหมดเลยตอนนี้ครับฟังดูน่ากลัวไหมครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ พ่อค้าแม่ค้าในโลกออนไลน์ใน Marketplace ต่างๆถูกยึดลูกค้าเป็นตัวประกัน
อืม
เพราะว่า พอมีคนมาซื้อสินค้าเราปุ๊บเนี่ยปกติเราจะเห็นครับว่าคนซื้อเป็นใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์โทรอีเมลแล้วก็ที่อยู่แต่วันนี้เนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยปิดครับไม่ให้เจ้าของสินค้าเห็นว่าลูกค้าเป็นใคร
อืมทำได้ด้วยเหรอคะพี่ป้อม
ได้ครับเขาปิดเขากามาไว้ครับไม่ให้เราเห็นนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของสินค้าแต่เราไม่สามารถเห็นข้อมูลสินค้าเราไม่สามารถดึงข้อมูลลูกค้าออกมาได้ เพราะเขาเองก็กลัวว่าไอ้เจ้าของร้านต่างๆเนี่ยจะไปก๊อปปี้ข้อมูลลูกค้าเขาออกมานะครับ
อ่าฮะค่ะ
และอาจจะย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มอื่นหรืออาจจะมาเปิดขายตรงอย่างลูกค้าเองเขาก็เลยปิดหมดเลยก็คือยึดลูกค้าเป็นตัวประกันฉะนั้นคุณต้องขายอยู่กับผมเท่านั้นคุณห้ามหนีออกไปไหน
อืม
ดูสิ
อืม
และสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเห็นไหมฮะมันเริ่มกลายเป็นการกีดกันทางการค้า
อ่าค่ะ
และการขึ้นราคาค่าบริการขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมๆกันทุกแพลตฟอร์ม ในแง่ของลูกค้าเนี่ยนะครับเรามองลูกค้าจะดีโอเคมีคูปองลดราคามีนู่นมีนี่ของเยอะนะครับ ในแง่มุมของผู้บริโภคถือว่าโอเคนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูในมุมของคนทำธุรกิจ อันนี้ไม่โอเคแล้วนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าเขาเริ่มผูกขาดเขาขึ้นราคาขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีใครไปควบคุมเขาเลยอันที่สองครับภายใต้ที่เราดูเห็นไม่ได้เยอะเนี่ยนะครับวันนี้เรามีกองทัพสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยนะครับมาเป็นร้อยร้อยล้านชิ้น ถล่มเข้ามาในตลาดประเทศไทย ฉะนั้นผู้บริโภค happy แต่ผู้ประกอบการไทยกำลังล้มหายตายจากไป ฉะนั้นมันกลายเป็นผลกระทบทางอ้อมที่ต่อไปธุรกิจไทยหลายแห่งมันก็จะล้มหายตายจากไปกลายเป็นว่านักธุรกิจจากต่างประเทศจากจีนเนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยโดยที่ตัวเองไม่มีธุรกิจในไทยเลย
อืม อืม
เงินเนี่ยที่เราหาเช้ากินค่ำมาได้เนี่ยนะครับเรามีเงินเดือนมาปุ๊บเนี่ยเงินมันควรจะถูกจับจ่ายอยู่ในระบบเศรษฐกิจไทยถูกไหมฮะ แต่วันนี้เนี่ยเวลาคุณซื้อของในพวก marketplace เหล่านี้เนี่ยแล้วยิ่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศเนี่ย เงินของพวกเราเนี่ยกำลังถูกดึงออกจากระบบเศรษฐกิจไทยมันถูกดึงกลับไปที่ประเทศจีนไปที่ประเทศที่เป็นผู้ผลิตต่างๆคำถามคือเราได้อะไร
อืม อืม
ฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยผู้บริโภคก็มีปัญหาแน่เพราะเศรษฐกิจก็จะเริ่มแย่ลงเพราะเงินมาถูกดูดสูบออกจากระบบเศรษฐกิจไทยไป คือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางเอกชนอย่างผมเองสมาคมอีคอมเมิร์ซเองก็ดีเนี่ยหรือหลายๆเอกชนเองเราเห็นครับว่าตอนนี้สินค้าจีนที่ผิดกฎหมายมันทะลักเข้ามาเยอะมาก
อืม
นะครับสินค้าที่ไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานสินค้าที่แบบ คือคุณเล็ดลอดเข้ามาได้ครับจริงๆไม่ใช่รวมสินค้าอย่างเดียวนะครับอาหารการกินผักหมูผลไม้ต่างๆที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายแล้วสินค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับมันผักหมูอะไรต่างๆมันมีสารเคมีเต็มไปหมดเลย
อืม
พอมันเข้ามาอย่างผิดเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีการตรวจสอบว่าเฮ้ยคุณฉีดยาฆ่าแมลงมาขนาดไหนโอ้โหผักสวยมากเลย วันนี้ในตามตลาดไทยเนี่ยนะครับตามตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยสินค้าผักผลไม้จีนเข้ามาเต็มไปหมดแล้ว นะครับฉะนั้นวันนี้เราอยู่กับบ้านเฉยๆเรากินข้าวเราซื้อผักซื้อปลามาเนี่ยเราซวยนะครับ
อืม
ถูกไหมฮะวันนี้สินค้าทางสินค้าเข้ามาฉะนั้นวันนี้ผมว่าสิ่งที่เราเริ่มเราต้องเริ่มทำก็คือพอจีนเราก็เริ่มไปจัดการเขาเราเริ่มมีการพูดคุยเราเริ่มมีการ ในการกรรมาธิการเริ่มมีการคุยกับภาครัฐนะครับเราเริ่มมีการทำแพลตฟอร์มให้ประชาชนร้องเรียนเข้ามาได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
เจอตรงนู้นตรงนี้เราก็เริ่มกรรมาธิการก็เริ่มไปคุยกับภาครัฐว่าให้คุณจัดการเหล่านี้นะ ฉะนั้นช่องทางต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มปิดลงนะครับกฎหมายต่างๆเริ่มเข้มมากขึ้น
อือฮึ
ฉะนั้นคนจีนก็เริ่มเข้ามาแบบผิดกฎหมายได้ลำบากมากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เขาจะมาต่อในปีนี้คืองั้นฉันเข้ามาอย่างถูกกฎหมายก็ได้วะ
อืม
ขออนุญาตอย่างถูกต้องขออย.ขอนู่นขอนี่ อันนี้แหละครับบอกได้เลยว่าเราจะเริ่มสู้ลำบากแล้ว ถูกไหมครับฉะนั้นพอเขาขออย.เข้ามาทำอย่างถูกต้องแล้วสินค้าเขาก็ถูกกับเราอยู่ดีนะครับเขาก็ได้เปรียบเราอยู่ดีฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าการมาระลอกนี้เนี่ยจะเป็นระลอกที่ถูกต้องนะครับผมเรียกว่าเป็นทัพหลวงแล้วเมื่อก่อนเป็นทัพหน้าบุกเข้ามาวันนี้เป็นทัพหลวงบุกเข้ามาแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยเนี่ยคุณไม่ปรับตัวคุณแย่แล้วเพราะว่าในแง่ของสิ่งที่เราพยายามทำคือไปกระตุ้นให้รัฐปกป้องไอ้ธุรกิจที่ผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาแต่วันนี้สีเทามาเริ่มทำเป็นสีขาวแล้วโอ้นี่บอกได้เลยวันนี้มันแข่งอยู่บนพื้นที่เดียวกันแล้วล่ะครับ
อืม
ตัวเองก็ต้องเริ่มสร้างช่องทางของตัวเอง สร้างเว็บไซต์มีระบบแชทมีการเก็บข้อมูลลูกค้าตัวเองและเมื่อลูกค้าซื้อของออเดอร์แรกจาก
อืม
Marketplace ผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบซื้อซ้ำ
ค่ะ
ซื้อออเดอร์ที่สองฉะนั้นเราเนี่ยตอนที่เราไปดึงลูกค้ามาเกิดการซื้อซ้ำเนี่ยเราจะไม่ชวนให้ลูกค้าไปซื้อใน Lazada Shopee TikTok ละเราบอกเฮ้ย
อืม
คุณมาซื้อผมตรงดีกว่า พอซื้อ Lazada TikTok เนี่ยเราโดน 20% คุณมาซื้อผมตรงเนี่ย แล้วเราโดนชาร์จไงฮะงั้นผมลดให้คุณเลย 10% เรายังได้กำไรเยอะกว่าด้วยซ้ำไป ถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องเริ่มพยายามบริหารลูกค้าและเข้าถึงลูกค้าตรงและพยายามให้ลูกค้าอยู่ในระบบเขาเรียกว่าการควบคุมของตัวเองจะดีกว่าลดการพึ่งพา Marketplace ต่างชาติครับ เอาจริงๆก็คงต้อง ดึงเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วล่ะครับแล้วก็ต้องมีการผมเองก็ในคณะกรรมาธิการก็มีการเชิญบรรดาผู้ให้บริการเหล่านี้เข้ามานะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นกลไกของตลาดแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับส่วนตัวผมกำลังศึกษาด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้ในต่างประเทศเองนะครับเขาก็มีเริ่มมีการเอากฎหมายต่างๆเข้ามาควบคุม
อืม
ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มไม่ได้ให้ปล่อยขึ้นราคาอย่างตามใจชอบ
อืม
ฉะนั้นวันนี้อยู่ในช่วงการศึกษาแล้วก็กำลังคิดว่าจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างไม่งั้นผู้ค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าคนทำธุรกิจไทยเนี่ยเราอยู่ภายใต้การควบคุมของต่างชาติแบบเบ็ดเสร็จเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ